ไม่ธรรมดา อะไรคะ ที่ไม่ธรรมดา นี่ค่ะ ทั้งใหญ่ ทั้งยาว แล้วผสมสมุนไพรอะไรตั้งมากมายหลายชนิด ดูสิคะ ก็กาแฟ กาโน่เอ็กเซลไงคะ ผสมสมุนไพรตั้งสามชนิด หนึ่ง เห็ดหลินจือแดง สอง สมุนไพรว่านรากปลาไหลเผือก สาม โสมเกาหลี สมุนไพรชั้นหนึ่งชั้นเลิศชั้นเทพ มารวมกันอยู่ในกาแฟซองนี้ แล้วจะให้ธรรมดาได้ยังไงล่ะคะ สุดยอดของกาแฟ สมุนไพรมากขนาดนี้สรรพคุณจะมากมายขนาดไหน เขาบอกว่ากาแฟซองนี้กินแล้วแข็ง แรง สดชื่นกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่า ทำงานทั้งวันไม่เหนื่อยไม่เพลีย แล้วสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ ได้ที่แสงจันทร์ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง หก สาม สอง แปด เจ็ด ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ให้คนที่คุณรัก เขาจะได้มีสุขภาพที่ดี ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ